ค่ะเพื่อนๆเราก็มาถึงบ้านย่าแล้ว นี่นี่นี่
อย่าหาย
เอ้ยย่าหาย
ย่าไม่หายนะเต็มหน้าบ้านเลยนะแม่
ย่าเต็มหน้าบ้านเลย <laughs> มุกมุกมุก นี่ย่า
จะว่า
ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนี่
อาดีจ้า
ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีค่ะโอ้ยใส่เสียงามเถอะล่ะ
ไปอ่ะ
<laughs> นี่ กอดกันหน่อยสิ กอดกันหน่อยสิคิดถึงหลายหลาย
สวัสดีค่ะย่า
โอ้ยคน เป็นอย่างบ่มาท่านไทยบาทลูกหลา
นี่ไง
ไป
ก็มาทำโรงทานวันที่16นี้นี่ไง
โอ้อยู่ถึงโน่นเลยเลย
ใช่ถ้าหนูมานัดกับอันหนึ่งไว้พวกหนูจะทำโรงทาน
นะคืองามสิ นะ
ไก่ทอดข้าวเหนียวไก่ทอด
โอ้โหอาชีพคุมรถไว้เลยเหรอเนี่ย
ใช่ อ๋อไม่ได้หรอกป้ายแดง
โอ้ งามแต่ละลืมเบิ่งเนาะ
เอาตีโอ้งามแล้วเนาะบ่ได้เลยบ่ย่อหย่อนเลยเรื่องความงามนี่
งามคักงามคัก
อ้าวเอาลูกชายมาสวัสดีคุณแม่น่ะ ลูกชายไง
ใส่งามลูกใส่ลา
อ่ะ
โอ้
เอารถอะไรนี่นะดีโด
ดีโดดีโด
ดีโดน้ำดื่มดีโด
มีแฮง
สวัสดีแม่ยังล่ะ
สวัสดีแล้ว
อ่ะ
โอ้ยอ้วนอย่างนั้นลูกหลาแล้ว
เหมือนเดิมเพิ่มเติมพร้อมลง
พอ 30 กิโลป่ะ
อ่ะ แม่สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าโอ้ยงามงามเลยรวยเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะย่า
สาธุสาธุ
ค่ะค่ะรวยรวยเด้อลูกเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
รวยรวยขึ้น
<laughs> ไปช่วยกันขนของลงก่อน
โอ้กำลังอันงมอีปูมันใต้หีหมดแล้วยังงมจับอยู่
อีปู
อีปู
ปูอะ
ว้าย
น้องแก้วน้ำพี่อยู่ไหนอ่ะ จะบอกว่าให้ถือมาให้ด้วย
ตอนนี้ก็กำลัง ย่างหมึกนะครับย่างหมึก ตัวใหญ่มาก นี่
หนวดหมึกใช่ไหมพ่อ
ย่าง
อันนี้แม่เลือกมากับหนู
ฟันเบลอเลยฟันมันยังแข็ง
ใช่เหรอ ใช่ไข่มัน
อันนี้มือหั่นนะครับมือหั่น
ไปไหนมาเนี่ย
มีที่คีบไหม
นี่
รถแรงรถแรงรถแรงอย่างนี้แหละ
ดูดิ ย่าไปไหนมา ย่าซิ่งมากนะ
มันขึ้นไม่ได้ค่ะต้องพยายาม
ทะลุกำแพงไปในครัวนะ
สู้ๆเลย
น่าจะเอาออกก่อนย่างนะ
วันนี้แล้วไม่ว่าแล้ว
อะไรกัน ตามันฟันเหร
ตาบา
อย่ากลับมาแล้ว นี่เป็นรถน้องชาย กลับจากทำงานแล้ว นี่ หมึกตัวนี้ตัวใหญ่มาก
โอ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ กินข้าวกับเจ้าคุณปู่เจ้าคุณย่านะคะ นี่ ปู่อร่อยไหม อร่อยมากนี่อ่ะน้องอินน้องอินอร่อยไหม โอ้ยพี่ป๊อปปู่ป๊อปอร่อยมาก
อร่อยแซ่บแซ่บแซ่บหลาย
ดูด สุดมือจวบๆเลยนี่นะคะเพื่อนๆอาหารยามเช้าเราอาหารบ้านๆนี่
ไม่กดถ่ายด้วยนะ ถ่ายตั้งนานแล้วก็ไม่กด้ถ่ายแม่เอ้ยเจริญ
<laughs> โอ ย นี่ ปลาหมึกเราหวานกรอบอร่อยมาก
ถ้าไม่บอกก็คงแบบ นั่นแหละจบคลิปแล้ว เออกินข้าวเสร็จจบคลิปเลยอ่ะ
น้ำจิ้ม นี่ อันนี้ก็แกะให้เรียบร้อย เจ้าคุณปู่จะได้กินง่ายๆนี่นะคะ อันนี้ห่อหมกพกมาจากสมุทรปราการนะคะ อันนี้น้ำพริกปลาย่างก็ปลาแดกก็พกมาจากสมุทรปราการนะคะใส่ขวด ต้มแล้วก็กรอกใส่ขวดมาด้วยความเสียดายนี่ อันนี้ปูอินอีปูนาบ้านเราเจ้าคุณปู่หามาแต่เช้านะคะ ก็ทำการต้มกับน้ำปลาแดกนะคะ นี่แตงกวานี่ปลานาติปลาตา <laughs> ปลาเจ้าคุณปู่หามานะ โอเค อุ้ยอันนี้มะเขือเจ้าคุณปู่ พันน้ำหยดต้ม เก็บมาสดๆต้มใหม่ๆนะคะเพื่อนๆนี่น่ากินมาก หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบมะเขือสวนเจ้าคุณปู่นะคะ อันนี้พันน้ำหยด หวานมาก เก็บมาจากต้นแล้วก็ต้มเลยนะคะ อันนี้ปลาน้ำพริก
เอาเร็วคุณเจนบอกคนนี้มาถ่าย
ปลากรอบ ปลาป่น ปลาป่นสะเจ้าคุณปู่นะคะนี่ น้ำพริกปลาป่นปลาร้าน้ำปลาร้า มาเด้อมาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อข้าวเช้าข้าวเช้า
คุณเจนรู้ตัวนี้
<laughs> โอเคจ้ากินข้าวกันเด้อสุขุสุขคนนี่
กินไหมล่ะปูไม่อยากปูกินแล้วเขากินแล้ว ตอนนี้น้อยนะ ไม่อยาก
เอากินเลยย่า
อ่ะ
กินกับข้าวอร่อย
อย่าถ่ายรูปสิอาย
จะ present อะไร
โอ้ยหักปูไปเนี่ย
วันนี้เดี๋ยวตอนนี้จะเตรียมลอดช่องให้เจ้าคุณปู่ก่อนเนื่องจากว่าเจ้าคุณปู่ กินข้าวอิ่มแล้ว สืบหวานเจ้าคุณปู่ก่อน โอ้กันไกลย่าไหม
มีอยู่อันไม่ไปเอาปะ
โอ้โห
ได้
ได้ไหม
ได้แล้วได้แล้ว
ต้องเอาลึก
ไหนหนูขอเอาปูหน่อย
ๆ
โอ้
อร่อยเหรอหนูปู
แมนแล้ว
มัน
นี่ตัวเมียโอ้โหตัวเมีย
ไหนดูดิ
ปูนาอีปูนา
นี่อันนี้ตัวเมีย
อันนี้คืออีหยังเนี่ย
ห่อหมก
เดี๋ยว
ห่อหมกนัวมาจากกรุงเทพที่หนูห่อ
อือหือ
โอ้เหรอ
มันปูอย่างเยอะ
โอ้เป็นตาแซ่บอยู่เนาะ
จุกจุกนะ
ใช่ดูดิ
ปูจุกจุก
ปูของกินเย้อะอย่ากินเยอะนะกินอย่างละหน่อย
โอ ยไข่มันอะ มันปู
จะได้กินค่อยๆกัน
ปูนาแท้นะครับ ไม่ได้ปลอมนะครับนี่
บ่ปลอมเด้อ
<laughs> ไม่ใช่ปูปลอมนะเนี่ย
นี่ต้องเคาะลงอย่างนี้
ปูนาไม่ใช่ปูเลี้ยง
อืม อันนี้
นาแท้ไม่ใช่ปูเลี้ยง
ข้าวเช้านะครับ
ปูนาแท้ไม่ใช่ปูเลี้ยง
มาสดๆร้อนๆเลย
ใช่สดสด
ปูเพิ่งลงเครื่องมาเมื่อเช้าสุดๆหมาด
โอ้นั่นอีก
โอ้กระดุมกระเด็นบด
ๆอันนี้ ลอดช่องวัดเจดสืบเจ้าคุณปู่เนื่องจากว่าเจ้าคุณปู่อิ่มแล้วนะคะ
รสช่องเจ้าดังนะ
ลอดช่องเจ้าดัง อร่อยลอดช่องวัดเจด
โอ้ย สูตรดังมากเลย
เสียงอะไร
ครูป๊อปอร่อยไม่อร่อยครูป๊อปดูดดังมาก
สดปู
ครูป๊อปซดปู
อ้าว
ปูนาอีปูนาพ่มน้ำปลา
ปูรอกินแล้วน่ะ
อันนี้ปูอ่ะ เดี๋ยวทำให้ปู ปูใส่น้ำแข็งไหมปู
โอ้ยไม่ต้องจืดจืด
โอ้ไม่ต้องหรอก มันจะจืดมันจะ drop ความนั้นอร่อยลง
เออก็สำเร็จมาเลยเนาะ
อร่อยมากแม่
อุ้ยรสช่องวัดเจดอร่อยย่า
หนูถึงอยากให้ย่าลองให้ปูลอง
อะไร
เดี๋ยวใส่อีกมันน้อยไปปูได้แล้วปู
กว่าย่าจะออกมาน้องก็กินอ้าวปูหาย
อร่อยแล้ว ถ้านั้นถ้าปูอยากกินปูก็ไปใส่น้ำแข็งได้ น้ำแข็งอยู่ในบ้าน
อันนี้อย่าง
กินผลไม้ก่อนเด้อแล้วกินผลไม้จะว่าทำไมไม่อร่อย กินผลไม้ก่อนแล้วค่อยกินหวานมันจังแซ่บ
พริกปลาย่างสิ
ใช่
หนูเห็นไหมปลาย่าง
เห็น หนูเอาน้ำปลาร้าที่หนูเอามาใส่
โอ้ย
ปลอดสารพิษนะคะปลอดสารพิษค่ะ
ข้าวเช้ากัน ยาวๆไปครับพี่น้อง
มะเขือปู
เมื่อของย่าเป็นคนเก็บ
อ๋อมะเขือย่ามะเขือย่าขอโทษขอโทษ
กับข้าวบ้านๆของเรา
มะเขือน้ำหยดเจ้าคุณย่าปลูกกับมือปลอดสาร
หักอันนี้ หักอันนี้ไม่ได้
สวนหลังบ้าน
รอดไหมนะ
<laughs> ปลอดสาร
โตโยต้ามันคือหนาหนาดิ
กันละปู
โตต้าเดี๋ยวนี้มันลดตลาดมันก็เลยดูถูก มันศูนย์บริการก็เยอะ โรงงานผลิตก็อยู่ในไทย
อะไรหาง่าย
ศูนย์บริการเยอะโตโยต้า
อันอื่นค่อนข้างจะ สู้โตโยต้าไม่ได้ ศูนย์เขาเยอะอะไรเขาหาง่าย
Head and Shoulder นะมันมีอันไหน
นี่ไงแม่ Head and Shoulder อันนี้
ดีมันไม่เหรอ
อันนี้ก็ดี อันนี้แหละดีแล้ว ถูกด้วย ได้ตั้ง2 ขวด
Head and Shoulder มันเท่าไหร่
139ได้ขวดเดียว ถ้าแม่ใช้อันนี้ถูกแม่ก็ใช้หนูก็ว่าจะเปลี่ยนมาใช้อันนี้อยู่มันถูกดี ถูกตังค์ อันนี้มันสูตรอะไรเนี่ย ต้องไปดูโซน
ฮัลโหล
ไปแล้วนะอ่านไปไหน อ่าน
อันนี้เพื่อนๆแล้วคุณย่าก็ได้ของครบแล้วนะคะ
ยังออกตัวนี้ไม่ได้เลย
เด็กๆก็ได้เหมือนกัน
อันนี้ เด็กๆก็ตะกร้าหนึ่งนี่ย่าได้เลยครบยัง
ครบแล้วค่ะ
ครบแล้วค่ะเด็กๆครบยัง
ครบนะ
ครบแล้ว
ครบแล้วครบแล้ว เอามาเดี๋ยวเอาหยิบมาหยิบมาเดี๋ยวเอาน้ำให้โคละขับสักหน่อย
อ๋อ
ไปจ่ายตังค์เลย
เราก็เอาไปวางคิดเงินเลย
จ้ะไปจ่ายตังค์เลย
อุ้ย
นี่ไงย่าจ่ายตังค์ จ่ายผ่านแอปนะคะ
ขนมจีบไปทานด้วยไหมคะส่งไม้เหลือ30 บาทเองนะ
ไม่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เรียบร้อยนะคะ เราก็รอจ่ายค่าเสียหาย เรียบร้อยนะคะ เราก็จ่ายค่าเสียหายแล้ว หิ้วกันพลุงพลังเลยปะ ไปกลับบ้านได้เสียเงินแล้วบายใจไปไปค่ะไป <laughs> สามย่าหลานเรียบร้อยนะคะ จ่ายค่าเสียหายเรียบร้อยแล้ว เดินทางกลับกันเลยจ้า
ตัดต่อแบบ
เอายังไงนะย่า
ตัดกระชับอีก
พูดหน่อยสิ ตั้งงบไว้เท่าไหร่นะ
ตั้ง ตั้งไว้ห้าค่ะ
ตั้งงบไว้5ย่าจ่ายเกินงบไป7ย่าคานออกมาเลยตาฟางเลยย่าบอก ตาฟางเลยนะคะ ได้มาคนละกระสอบกระสอบ
ไปรายงานปู่บอกติดลบปู่
ติดลบขอเบิกงบเพิ่ม เดี๋ยวไปเบิกงบเพิ่มที่ปู่นะคะ โอเคนะคะเพื่อน
ตู้กรุงไทยหน้า อำเภอไม่มี
ๆย่าตาฟางคานออกมาเลยเกินงบไป 200
กรุงไทยหน้าอำเภอมี
บ่มีบ่ฮู้เนี่ยบ่มี